ไม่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 จุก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 ค่ะ ไม่ไม่โดนพิชชี่หรอก
คำเตือนคลิปนี้พีชชี่จะเสียงเบามากเพราะลืมเปิดเสียงไมค์โปรดให้อภัยในความงี่เง่าของยายคนนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพีชชี่นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน prop hunt นะ นั่นก็คือเราจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราจะต้องซ่อน แล้วเราก็ต้องหาด้วย แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะซ่อนเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าพีชชี่ไม่รู้ว่าตอนนี้พีชชี่เป็นคนหาหรือว่าคนซ่อนนะ เอ่อพีชชี่อ้าวโอ้ไม่เจ็บเหรอพีชชี่น่าจะเป็นคนหาเนาะ เอ่อแล้วหายังไงอะ <laughs> มาถึงพีชชี่ก็เริ่มเกมเลยนะพีชชี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี อืม ตกลงพีชชี่เป็นคนหาใช่ไหมอะพีชชี่จะไม่ยังไง ยังไงเนี่ย A new round will now begin. อ้าว เริ่มตามใหม่แล้วเหรอ <laughs> The seeker will be Daisy and Horming. โอเค เราเป็นคนซ่อนสินะ โอเค เอ่อ Hiders are being released onto the map. โอ้ เอ้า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 เราต้อง เราต้องซ่อน เราต้องซ่อน แล้วเราจะซ่อนยังไงอะ แล้วพีชชี่เป็นของยังไงอะ เอ๊ะ แล้วแล้วพีชชี่จะซ่อนยังไง <laughs> พีชชี่ไม่รู้ปุ่มเลยนะ ซ่อนของเหรอ นี่ไงทุกคนเขาซ่อนเป็นของกันหมดแล้วพีชชี่ต้องทำยังไงอะ กดยังไง กดยังไงไม่ <gasps> พีชชี่เป็นตะกร้าพีชชี่เป็นตะกร้าโอ้โหอุ้ยเราแอบซ่อนพร้อมกันมันไม่เนียนนะเพื่อน อ่ะ โอเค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 พีชชี่จะแอบตรงนี้นะ มันจะมีใครมาเจอแล้วบอก <laughs> เรามีเพื่อนที่เป็นตะกร้าคนนั้นเหมือนกันเลยอะ <laughs> ไหนดูซิ โอ้พี่ชี่เห็นใครตรงนู้นด้วยอะ <laughs> เอ๊ะตรงนี้มันอาจจะไม่เนียนนะทุกคน โอ้โอ้ยมีตุ๊กตาหมีวิ่งไปตรงนู้นด้วยอะ <laughs> อ๋อ Tip: the seeker can only zap three times before they start taking damage. อ๋อโอเค ก็คือคนที่คนที่หาเขาสามารถตีของได้แค่สามรอบนะ ถ้าเขาตีผิดทั้งสามรอบเขาก็จะแพ้นะคะ ส่วนเราก็ต้องซ่อนต่อไป พี่ชี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้ตลอดอะพี่ชี่แอบตรงอื่นดีไหมนะ ฮัลโหลเพื่อน <gasps> มีคนมาพี่ชี่กลับก่อนไม่อ้า <laughs> มีคนเห็นพี่ชี่ไหมเนี่ย อ้า ทุกคนเงียบๆนะ อ้าเขาไม่เห็นได้ไงเนี่ย <laughs> เขาเห็นเพื่อนเราไม่ได้เอาเอานู่นนู่นนู่นเพื่อนเรากำลังโดดอยู่ Oh my god Oh my god Oh my god ดึงความสนใจเข้าไว้เพื่อน ดึงความสนใจเข้าไว้ อีกกี่นาทีอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิเลยเหรอ Oh my god เราจะทันไหมเนี่ย คนคนหามีแค่คนเดียวเองเหรอ โอ้ถ้างั้นพีชชี่ก็รอดแล้วสิ <laughs> พีชชี่วิ่งแล้วกันวิ่งนี่อะไรไหนดูซิมันมีของอะไรให้ทำบ้างโอ้มีแก้วด้วยอะแล้วพีชชี่เปลี่ยนของได้ไหมอะโอ้ hide as mug โอ้พีชชี่เปลี่ยนได้ด้วยเนี่ยพีชชี่เป็นแก้วแล้วทุกคนดูสิ เขาเห็นพีชชี่แล้ววะเนี่ย <laughs> พีชชี่ต้องวิ่งแล้วไม่อย่าจับพีชชี่นะ Oh my god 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 เขาตามพีชชี่มาแล้ว เออ เอ๊ะ อีกแค่ห้าสิบวิเขาจับพีชชี่ไม่ได้หรอกวิ่ไหนดูซิใน map นี้มีอะไรบ้าง โอ้มีไฟด้วยพีชชี่เจ็บไหมถ้าพีชชี่อ๋อ โอเค ไม่เจ็บเนาะ แต่ว่าสงสารคนหาเนาะคนหามีแค่คนเดียวเองโอ้เขาทำอะไรอยู่ตรงนู้นอะ เฮ้ พีชชี่อยู่นี่ อึ๊บ ไม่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 จุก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 ค่ะ ไม่ไม่โดนพีชชี่หรอก อย่าจับพีชชี่นะจุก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  จุกค่ะจุกจับพีชชี่ไม่ได้หรอกพีชชี่เร็วเกินเนี่ย I'm fast I'm so fast I'm so fast oh I'm Sonic แล้วมันพีชชี่โดดไม่ได้ละไม่ไม่ Yes The seeker did not eliminate the hiders in time. Hiders win. เย้พวกเราชนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมพีชชี่โดดอย่างเงี้ยวิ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 แล้วพีชชี่กระโดดตุ้ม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  เขาจับพีชชี่ไม่ได้เลย พีชชี่เก่งเกินแล้วพีชชี่จุกได้นี่อะไรอะ block shop เหรอ เอ๊ะมีร้านค้าด้วยโอ้สวัสดีค่ะ พีชชี่ขอซื้อของหน่อยสิต้องซื้อยังไงอะ อืมไม่เป็นไรไม่ซื้อก็ได้ไหนมันมีอะไรให้เล่นบ้างอ๋อนี่อะไรอะ Seeker points อ๋อมันมีเหมือนแบบ เหมือนแบบเอฟเฟกต์ให้ด้วยเหรอ อ๋อเนี่ยใส่หมวกได้ด้วย อืม แล้วทำอย่างอื่นบ้างได้ไหมอันนี้อะไรอ่ะ โอ้แซบเก้าอี้เหรออันนี้คือเขาเขากำลังจับคนที่ปลอมตัวเป็นเก้าอี้ใช่ไหมโอ้สวยมากเลยนะเนี่ย ว่าแต่ทำไมพีชชี่เป็นตัวนี้เนี่ยอวตารพีชชี่หายไปไหนเนี่ย แต่ช่างมันเถอะวิโอ้พีชชี่กระโดดตึกทุกคนอย่าทำเป็นตัวอย่างนะคะ อ๋อ A new round will begin อ๋อตาใหม่จะเริ่มแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเราจะได้เป็นอะไร อ๋อเราได้เป็นคนซ่อน yes พีชชี่ชอบซ่อนมากเลยอะโอ้มีถ้ำด้วยอะดูสิโอ้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาซ่อนตรงนี้ดีไหม เอ๊ะนี่เราอยู่ที่ไหนอะ เราอยู่ในออฟฟิศเหรอเนี่ยไม่ แล้วพีชชี่จะซ่อนเป็นอะไรดีโอ้พีชชี่ซ่อนเป็นพีชชี่ซ่อนเป็นหนังสือดีไหม yes พีชชี่ซ่อนเป็นหนังสือนี่หนังสือเดินได้ <laughs> พีชชี่หนังสือเดินได้โอ้หรือว่าพีชชี่เป็นเก้าอี้ดีแน่พีชชี่เป็นหนังสือดีกว่าเพราะเก้าอี้มันใหญ่ไปเออแล้วพีชชี่โอ้พีชชี่ไปซ่อนซ่อนตรงมุมมุมดีกว่าเนาะเขาอาจจะไม่รู้ว่าพีชชี่อยู่ตรงมุมมุมเน่ <laughs> อยู่ตรงกลางดีกว่าจะมีใครเห็นพีชชี่มาโอ้พีชชี่ซูม ได้นี่ทุกคนเราต้องใช้เทคนิคซูมออกนะคะ ไหนดูซิ อ้าวเพื่อนเราเพื่อนเรายังไม่ได้เป็นอะไรเลยอะเพื่อนเร็วๆคนหาเขากำลังจะหาเธอแล้วนะ เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นคนหา เขาเป็นคนหาแล้วเนี่ย เขาหา หาฉันไม่เจอหรอก เขาเขาถ้าเขาเลี้ยวนี่พี่ชีซวยเลยนะไหนดูสิ เขาเลี้ยวไหม โอ้เขาไม่เลี้ยว <laughs> โอเคพี่ชีต้องย่องมาทางนี้ พี่ชีแอบไปหาเขาดีไหมพี่ชีชอบทำอะไรเสี่ยงๆอะทุกคน พี่ชีห้าวเข้าใจไหมพี่ชีห้าว ไหนดูซิฮัลโหล เขาหายไปไหนแล้วอะไหนซูมซิ อ้าว มันออกได้ด้วยเหรออ้าวเขาไปไหนกันอะ เอ๊ะ ตกลงเขาเป็นคนอ้าวตกลงสีแดงคือคนหาเหรอพี่ชี่ไม่รู้เลยนะอ้าวตกลง <laughs> ตกลงสีฟ้าคือ <gasps> โอ้ยเพื่อนกันโดนไล่วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง ว้ายว้ายอย่าลากมาหาพี่ชี่นะ ไหนดูซิเพื่อนเราจะโอ้ my god เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนตีแล้วเออยังเอ๊ะ ฮะ ฮะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้าวไม่อย่าตกนึกว่าโดนพี่ชี่เนี่ย ทำไมคนหามีสองคนแล้วอะ What หรือว่ามันมีสองคนตั้งแต่แรกแล้วพี่ชี่ลืมดู หรือว่าคนที่โดนแปะแล้วก็จะเป็นคนหาด้วยไม่ ไม่นะ ไม่เพื่อนอย่าทรยศพี่ชี่อย่างนี้นะ ไหนดูสิ โอ้โอ้นี่เราซ่อนมุมมุมนี้เนียนที่สุดเลยนะไม่มีใครเจอพี่ชี่เลยอุ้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 ย แอบตรงนี้ต้องมาแอบตรงนี้ แน่เนียนมากค่ะทุกคนนี่แอบตรงนี้ดีกว่า อุ้ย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 จะมีใครเห็นพี่ชี่ไหมเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะมีคนมาหาตรงนี้ด้วยอ่ะ เอ๊ะไอ้ไอ้อย่ามานะ โอ้ พี่แอบมาตรงนี้ด้วยโอ้มันมีเต็มไปหมดเลยมีคนเต็มไปหมดเลยอุ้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 ยเขาแซบว้ายเขาตีเขาแซบมาแล้วอุ้ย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  โอ้ยเขาหาทั่วเลยอะ เขาหาทุกที่เลยทุกคนเขาไม่หาข้างหลังห้องนี้เลยนะ โอ้อีกสี่สิบวิพี่ชี่จะทำได้ไหมเนี่ยมีคนมีคนซ่อนแค่สองคนแล้วนะที่พี่ชี่กับอีกคนนึงอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทันไหมเนี่ย อุ้ยทัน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 หรือเปล่าโอ้เขาโดดขึ้นไปด้วยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาเห็นพี่ชี่ไหม อ้าวเขาเห็นพี่ชี่ไหม วิ่งวิ่งอีกสิบวิอีกสิบแปดวิไม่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 พี่ซ่อนพี่ชี่ซ่อน ห้า สี่สามสองหนึ่งเอ๊ะ พี่ได้แล้ว Yes let's go <laughs> พวกเราชนะค่ะ เย้พี่ชีซ่อนเนียนที่สุดในโลกเลย <laughs> พี่ชีอยากลองเป็นคนหาบ้างจังเลยอะแต่ว่าเกมมันสุ่มให้นะ พี่ชีขอเป็นคนหาบ้างซิ ไหนดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้างที่รอบๆ เอ้ยอย่าบังพี่ชีสิ วิ่ <laughs> ตลกมากเลยนะเมื่อกี้พี่ชีแบบจุกแบบหลบมุมใช่ไหมแล้วพี่ชีก็ยังซ่อนแบบนินจาด้วยนะ พี่ชีเก่งจังเลยนะทุกคนว่าแม่โอเค รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนซ่อนอีกแล้วนะ เกมมันสุ่มมาให้เรา เออพี่ชียังไม่ได้เป็นคนหาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยว episode หน้าพี่ชีน่าจะได้เป็นคนหาเนาะ โอ้นี่เราอยู่ในโรงหนังเหรอ พี่ชีเป็นอะไรดี โอ้ตัวเลือกดีๆทั้งเลย พี่ชีเป็นอะไรดี อืม พี่ชีเป็นน้ำดีกว่า เอ๊ะชีเป็นน้ำทุกคนดูสิ ชีวิ่ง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 โอ้นั่นอะไรอ่ะ อ๋อนั่นมันดูมันดูแบบ obvious เกินไหมอะทุกคนเขาจะรู้ไหมว่าอะไรคือพี่ชีอะโอ้เราซ่อนในโรงหนัง ใช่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 เราต้องซ่อนในโรงหนัง เขาจะรู้ไหมอะโอ้ของเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย อ้ายแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ย ป๊อปคอร์นดีไหมอะ ชีเป็นป๊อปคอร์นดีกว่าไหม โอ้โอ้โอ้พี่ชีเป็นพี่ชีเป็นน้ำโอ้พี่ชีต้องตั้งตั้งตรงไหนดี ต้องตั้งตรงนี้ อืมอืมอืมใช่พี่ชีต้องอยู่ตรงนี้ มันมันมันน่าจะเหมือนที่สุดเนาะเพราะว่าน้ำก็ต้องตั้งบนที่ตั้งแก้วเนาะ โอ้ยพี่ชีไม่ได้ไปโรงหนังแบบนี้ตั้งนานแล้วอะพอโควิดมาพี่ชีก็อดดูหนังเลย ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ นี่นี่เพื่อนเราคนหนึ่ง <laughs> เป็นป๊อปคอร์นมานั่งอยู่ตรงคนดูเลยนะเนี่ย เขามาแล้วเหรอ โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> อ๋อมันมีแชทด้วย พี่ชีพิมพ์ว่าอะไรดี ฮัลโหล <laughs> พี่ชีพิมพ์ฮัลโหลด้วย พี่ชีปิดแชทยังไงอะ เออ พี่ชีปิดแชทยังไงฮัลโหลอ่านี่ไงได้ละ เอเขายังไม่มาเลยนะ สงสัยเขาหาพวกเราไม่เจอแน่เลยอะโอ้พี่ชีขึ้นไปตรงนู้นได้ไหมอะ อึบ อึบเออเอออ้าพี่ชีขึ้นได้ด้วย <laughs> แต่เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่านี่พี่ชีนะเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะ <laughs> แต่เขาจะโดดถึงไหมนะ ถ้าเขามาพี่ชีจุกเลยอ๋อเราเดินขึ้นเราโดดขึ้นไปตรงนู้นได้ไหมอะ แป๊บนึงนะพี่ชีจะลอง parkour นะฮึเอ้ยพี่ชีโดดไม่ได้ ฮึอ่ะเออเกือบแล้วเกือบแล้วแป๊บนึงนะขอพี่ชีอีกรอบนึงอุ้ยไม่อ๋อพี่ชีอยากโดดขึ้นไปตรงนู้นโอเคหนึ่งสองสามอุ้ย yes โอเค พี่จะโดดตรงนู้นถึงไหมเนี่ย ฮึ <laughs> ชีโดดถึงด้วยเพื่อนๆดูสิเพื่อนๆดูสิ <gasps> เขาต้องรู้แน่เลยว่านี่พี่ชีแต่เขาจะโดดหาพี่ชีถึงเหรอ โอ้มันมีเพื่อนเราคนหนึ่งโดนแล้ว เดี๋ยวเข้าเพื่อนเพื่อนต้องทำได้เพื่อนต้องทำได้เพื่อนต้องไม่โดนจับ เธอต้องจุกต้องจุกเหมือนพี่จี้โอ้โหแล้วดูพี่ชี่สิ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะโอเค แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ เพื่อนเราวิ่งไปแล้วโอ้มีคนหาสี่คนแล้วเหลือคนซ่อนสี่คนเหลือคนหาสี่คนเขาจะจับพีชี่ได้ไหมนะถ้าเขาเขาเขาถ้าเขากระโดดมานะพีชี่จะโดดลงมาเลยเขาหาพีชี่ไม่เจอหรอก พีชี่ว่าเขาเห็นพีชี่แล้วแต่เขากำลังจะโดดขึ้นมาเขากำลังจับเพื่อนเราอยู่สิ <laughs> มีคนอีกคนมาแล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ่ะ ฮะ <laughs> โดดให้ได้เซโดดไม่ได้ก็ซวยนะคะ <laughs> มามามาโดดโดดมา เขาโดนจับพี่ชีแล้วไม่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 วิ่งพี่ชีต้องจุกไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่พี่ชีต้องจุกไม่ ไม่ หนีแล้วพี่ชีหนีแล้วหนีแล้วพี่ชีหนีแล้วหนีหนีจะต้องหนีพี่ชีหนี หนีแล้ว พี่ชีโดนจับได้แล้วอ่ะ แล้วเหลือคนซ่อนอีกคนเดียวเราจะไปจับเขาได้ยังไงเนี่ย รู้อะไรไหมไม่เป็นไรหรอกเพราะพี่ชี่ตอนแรกพี่ชี่อยู่เป็นคนซ่อนใช่ไหมฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเพื่อนเราคนนึงก็ชนะนะคะ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะโอเคลองเล่นอีกตาหนึ่งก็พอแล้วเนาะพี่ชี่อยากจะเป็นคนหาคนแรกจังเลยอ่ะไม่ใช่โดนจับแล้วเป็นนะ <laughs> ไหนดูซิว่าเราจะได้เป็นอีกหรือเปล่าที่นี่นี่สวยจังเลยเนาะ โอเค นี่เราอยู่ในแมปไหนเนี่ยอ๋อเราเป็นเก้าอี้ดีกว่า เราเป็นเก้าอี้กันอ๋อเราเป็นโต๊ะโอเคมันคือ table นะ <laughs> โอเคเราเป็นโต๊ะแล้วพี่ชี่จะอยู่ตรงไหนดีอะ อืม ตรงนี้เนียนไหมนะ อ่ะขอเข้ามาหน่อยโอเคพี่ชี่เนียนมากเลยนะคะ <laughs> อ๋อ มันมีเก้าอี้ด้วยมันมีทีวีด้วยอ๋ออันนี้คือแบบร้านขายเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่านะ ต้องใช่แน่ๆเลยเอ้ยเพื่อนเพื่อนอย่ากระโดดกระโดดมาทางนี้สิ มันไม่เนียนนะเพื่อน เอามาอยู่กับพี่ชี่ก็ได้โอเค <gasps> ไม่ ไม่นะ <gasps> ไม่เขาทำพี่ชี่เหรอ เขาดูดอ้าเขาดูดพี่ชี่ <laughs> เออมาถึงก็โดนเลยอ่ะโอเคอย่างน้อยเราก็ได้เป็นคนหาแล้วนะคะในเมื่อกี้เราเห็นเพื่อนเราวิ่งไปทางไหนบ้างนะ อืม เอ๊ะ นี่ใครอยู่ตรงนี้มันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมมีสองอัน นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ้าวพี่ชี่เสียชีวิตเลยอ้าว พี่ชี่โดนนั่งอ่ะ อ่ะเฮ้ยพี่ชี่นั่งด้วยตลกจังเลยนะ <laughs> โอเค อืม มีใครอยู่ตรงนี้ไหมนะฮัลโหล ฮัลโหล นี่แน่ เอ๊ะ นี่แน่ ไม่โดนเลยเหรอ ไม่โดนใครเลยจริงๆเหรอ นี่แน่ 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 เอ้า ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไอชีนี่มั่วจริงๆเลยเนาะ โอเค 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 มาตรงนี้ดีกว่า มันจะต้องมีใครสักคนอยู่ตรงนี้แหละ ชีขอคนนึง ไม่ใช่เหรอ อืม นี่แน่ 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 ทำไมไม่โดนใครเลยอะ ตรงนี้หรือเปล่า นี่แน่ นี่ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ ไม่โดนเลยเหรอ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้จริงๆเลยเหรอทุกคน บ้าไปแล้วนะ โอ้ อันนี้อะไร กระทะเหรอ มีใครเป็นกระทะหรือเปล่าคะ ฮัลโหล นี่เนี่ย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ่ะ เอ้า นี่เนี่ย <laughs> นี่เนี่ย พี่ชี่ไม่เจอใครเลยอ่ะ อืม นี่ อ่ะ อ้าวอ้าว เอ๊ะ เรา เราชนะหรือเราแพ้อะ <laughs> อันนี้พี่ชี่ไม่รู้นะว่าเราชนะหรือเราแพ้ อ๋อ เราแพ้เหรอ ไม่ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็คือ prop hunt นะคะ ถ้าใครอยากเล่นพี่ชี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เกมนี้ก็สนุกดีนะคะ แต่ว่าพี่ชี่ว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราจะสนุกมากๆเลย แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ชี่ด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้พี่ชี่ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดู แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า <laughs> แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย